หนึ่งในหนังแฟรนไชส์ซูเปอร์ฮีโร่ยุคบุกเบิกนะครับ หลายๆคนน่าจะได้รู้จักกันแล้วครับกับ X-Men นะฮะ ตอนนี้ทาง Marvel Studio ก็ได้ลิขสิทธิ์ของ X-Men มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ รอที่จะผลิตกันแล้วแหละ แล้วก็หนึ่งตัวละครในจักรวาลของ X-Men ครับ ที่เรารอกันอยู่ว่าใครจะมารับบทนี้นะฮะ ซึ่งหนึ่งคนที่เป็นตัวเต็งที่จะมารับบทเป็นชาลส์เซเวียร์หรือว่า Professor X เนี่ย ก็คือคนคนนี้ครับ Giancarlo Esposito แกได้ออกมาให้สัมภาษณ์เอาไว้อย่างหนึ่งน่าสนใจมากๆเลยครับ
Film Forces SHOT NEWS
ตัวของ Giancarlo Esposito นะครับ ผมได้ดูซีรีส์ของเขาเรื่องล่าสุดก็คือ Kaleidoscope ส่องกล้องปล้น ตอนนี้นะครับ ในขณะที่ตัวของ Giancarlo Esposito ได้มีการพูดคุยในรายการ The Tonight Show เนี่ยฮะ ได้มีการพูดถึงโอกาสที่ตนเองจะได้มาเข้าร่วมกับ Marvel Cinematic Universe เอาไว้ครับ ตัวของ Giancarlo Esposito ให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้นะครับว่าผมชอบในสิ่งที่ Marvel กำลังทำนะ และก็ผมเนี่ยจะชอบมากๆเลยถ้าแฟนๆได้เห็นผมในจักรวาลนี้ และก็ผมเนี่ยไม่ได้เสนอตัวละครฮีโร่ที่อยากจะรับบทเพียงแค่ตัวเดียวนะ อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นคู่ปรับของ Professor X นะครับ อย่าง Magneto ก็ได้ หรืออาจจะเป็นทาง Mister Freeze ของทาง ดี ซี ก็ยังได้เหมือนกัน แล้วก็คำถามที่ผมถูกถามมากที่สุดก็คือชาลส์เซเวียร์นี่แหละครับ แต่ก็นั่นแหละฮะ ผมเนี่ยอยากเล่นเป็นคนดีนะ แล้วก็ชาลส์เซเวียร์เองก็เป็นตัวละครที่ฉลาดด้วย แล้วก็เป็นคนดีด้วย แต่ผมรู้สึกเหมือนกับว่าอาจจะมีช่องว่างอะไรบางอย่างระหว่างผมกับมาเวล ผมรู้ว่าผมรักในสิ่งที่พวกเขาทำนะ ผมรู้ว่าผมรักความคิดสร้างสรรค์เหล่านั้น ใครจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินั่นแหละ ตัวของ Giancarlo Esposito บอกเอาไว้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นการ confirm ซะทีเดียวหรอก เป็นการพูดในเชิงที่ให้ความหวังกับข่าวลือที่แฟนๆปล่อยออกมานะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติ Giancarlo Esposito มารับบทเป็นชาลส์เซเวียร์จริงๆเนี่ยหลายๆคนคิดว่าอย่างไรนะฮะ ต้องยอมรับนะครับว่าในปัจจุบันนี้หลายๆตัวละครมีการเปลี่ยนทั้งเพศทั้งสีผิวของจักรวาล Marvel Cinematic Universe เนี่ยฮะ ถ้าสมมุติจะมารับบทเป็นชาลส์เซเวียร์คนใหม่จริงๆเนี่ย ผมว่า Giancarlo Esposito เหมาะสมในทุกกรณีนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติไปเป็น Magneto จริงๆ ผมก็ไม่ติดนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel